นะครับ
ค่ะ
เพชรบุรีเนี่ยนะครับก็เป็นไปตามคาดนะคาดไปไหนก็ไปด้วยหมดเลยนะ แข่งกันสองคนนะครับระหว่างนายชัยยะอังกินัน อดีตนายกอบจหลายสมัยนะครับกับคู่แข่งก็คือนายกฤษแก้วอยู่หรือว่าทนายกฤษนะนายชัยยะเนี่ย จริงๆก็แข่งกันเป็นแบบ คนกันเองท่านนะเพราะว่า ทนายกฤษเนี่ยเบอร์สองเนี่ยนะ เดิมก็เป็นสส
ค่ะ
พลังประชารัฐเขตหนึ่ง
ค่ะ
นะแล้วก็อยู่ในทีมของคุณชัยยะนี่แหละคนในเพชรเขาก็รู้กันแต่ว่าหลังๆยังไงไม่รู้นะ คุณชัยยะเนี่ยปีเลือกตั้งล่าสุดเนี่ย
หกหก
หกหกเนี่ยนะธนกิจเนี่ยไม่ได้ลงในนามพลังประชารัฐต้องไปลงภูมิใจไทยก็สอบตกไป
ค่ะ ค่ะ
คุณ พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติเนี่ยส่ง ภรรยาของนายกปลายลง
ค่ะ
นะนะครับเอาละคะแนนนี่ไม่ไม่ต้องไปดูแล้วนะห่างกันสามเท่าตัวนะครับนายชัยยะได้แสนหกหมื่นเก้าพันกว่าๆนะครับส่วนธนายกฤษเนี่ยได้ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนนะอันนี้อันนี้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะก็ไม่ต้องไม่มีผลเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับนี่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ที่นับไปแล้ว
นับไปแล้วนะก็เป็นไปตามนั้นนะครับอ่ะผ่านไป
อืม ค่ะ